เด็กกินก๋วยเตี๋ยวอีกแน่เลย
จ๋าฝั่งนู้นเนี่ย เออ
อันนี้จะเป็นข้าว ข้าวเขียวหวานไก่
เฮ้ยทำไมไปแย่งลูกค้า อ๋อแย่งลูกค้า
เราไป present ตรงน้องๆหน่อยดิ เยี่ยมเลยนะไข่เยี่ยมเลยนะ
โอ้ชาคนน่ารักเลย
อร่อยมากๆนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยกว่าครับ
ไอ้โซ่ช่วยหน่อยว่า
เอานี่ไหมอะลูก ราดหน้าไหมคะ เอาราดหน้าไหม
ราดหน้าไหมคะ
เดี๋ยวราดหน้าให้ เอาให้เด็กก่อน เอาให้เด็กก่อนเดี๋ยวพี่ไปกินก็ได้ ได้ยกสุดเลย ดูชน ไปนะ เหลือแต่แฟนคลับแล้วล่ะ เหลือแต่แฟนคลับแล้วล่ะตอนนี้ หมดเลย มาตรฐานสุด หมดหรือยัง
สวต่อสว
เด็กหมดแล้วต่อไปเด็กโตเฮ้ยต่อไป